คือในเนื้อข่าวอ่ะแกบอกว่าถ้าหวยออกที่แกเนี่ยแกพร้อมจะสู้แต่แก ไม่มีเงินไปประกันตัวหรอกลุงพลคือคนหน้าเดียวคนหน้าเดียวคือคนยังไงครับก็คือคนดีที่หลอกใครไม่เป็น
กรุงเทพรู้เรื่องได้ไงถูกไหมทุกคนเนี่ยคนที่ไม่ให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่อ่ะ ทุกคนไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย นะคุณรู้ได้ไงว่าคงนี้เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงพอกระแสข่าวออกมาก็เลยกลายเป็นว่าอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นโพสต์ไปเรื่อยต่างๆนานานะเข้ามาด่าพ่อแม่เขาเนี่ยโอ้โหอาจารย์เข้าไปดูในในเฟซเขาอะ
ทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะอยู่ฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่ล่ะครับทำไมไม่อยู่ฝั่งลุงพลอย่างที่หลายๆคนเขาอยู่
พ่อแม่น้องชมพู่เขาเป็นผู้เสียหาย เป็นผู้เสียหายทุกช้ำด้วยเหตุอะไรก็ช่างอะนะ พ่อคุณตายแม่คุณตายลูกคุณตาย คุณจะรู้สึกอะไรเอานี้ก่อน ถูกไหมอาจารย์ไม่ได้บอกว่าอยู่ข้างไหนอาจารย์อยู่ข้างผู้ที่ถูกกระทำ เขาเป็นผู้ถูกกระทำ นะ ไอ้คนผู้ต้องสงสัย ยังไม่พิสูจน์เลยว่า ชัดหรือไม่ชัดผิดหรือไม่ผิด แต่มึงไปกอดแล้วบอกว่าโอ้เนี่ยเขาเป็นผู้บริสุทธิ์รับประกันได้มึงเป็นใครมึงไปรับประกันเขา ฮะมึงกอดคอนี่โอ้โหเชื่อได้เลยเนี่ยไม่ไม่ถูกไม่ผิดด้วยฉันสัมผัสมามึงเป็นเทวดามาจากไหน
ลุงพลอยู่ด้านนู้นเลยนะคะกำลังทำพิธี นะ ได้ค่ะไลฟ์สดอยู่ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะคุณ ค่ะ
อย่าว่าบัง
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ ผิวค่ะดำไปเยอะแล้วค่ะ ผิวคล้ำไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปดูย้อนหลัง
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ อ๋อป้าแตนยังอยู่ในบ้านกำลังเออทำทำพิธีอยู่ในบ้านนะคะ พิธีที่พระพระพระวัดที่วัดเจ้าวาดที่ ที่เป็นคนที่ทำสาบานเนี่ยเป็นคนมาทำมั้ง เขาโทรมายังคะ โทรมายังคะ
นี่โทรศัพท์นี้ไม่มีใครโทรมาเลย
ไม่มีเลยเหรอ
สวัสดีค่ะเขาถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะได้ค่ะ เขาไม่รับโทรศัพท์เลยเหรอ ชัดไหมคะ
เอาถ่ายนี่ก็ได้
แต่เซลฟี่ใช่ไหมคะ น้องบีน้องบี อ๋อ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ได้ไหมคะน้องบีน้องบีถ่ายถ่ายให้ป้าหน่อยลูก
ถ่ายหรือยัง
อ่ะเดี๋ยว
มันมัวไม่เห็น
มันหมดใช่ไหมคะ ได้ไหม น้องบีน้องบี น้องบี ขอบคุณมากนะคะ
สวยมากค่ะตัวจริงสวยมากเลย
ขอบ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณยินดีค่ะยินดีค่ะ ขออนุญาตค่ะ